เฮ้ยแฟนมาแล้วอ่ะแฟนอยากเล่นวาโลไปเล่นวาโลกับแฟนได้ไหมแต่มันเล่นฮอนกับพี่ดึกๆรีเมคได้ปะ
ได้ ดีปะล่ะกดรีมา
รีก็ได้ไอเชี่ยตัว
รีมาน้อง
ไอ้เชี่ยตัวไหวเนี่ยเหี้ย
ไหวปะวะเนี่ยเฮีย กูรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวเลยเฮ้ยแฟนมาแล้วอ่ะแฟนอยากเล่นวาโลไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
กูรู้สึกเหมือนจะไม่ เหมือนจะไม่เหมือนจะไม่
แล้วเราไม่มีตันเลยประเด็นอะ
เราไม่มีตันสักตัวเลยนะอาบน้ำหรือยังถึงบ้านเนี่ยอาบน้ำหรือยังอ้วนจากกี่โมงครับสามทุ่มแล้วตอนอะไรครับขอเป็นแฟนเหรอ ไม่น่าหวานเท่าปากอ้วนๆเฮ้ย
บนหายตัวนะ
คิดถึงอะครับเมื่อไหร่จะวันเสาร์เนี่ยเอ้าไอ้เฮียมันมาไงอะมาไงอะ
เอ้าไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วน้องกูพูดไปสองรอบฮัลโหล
อะไรอ้วนฮัลโหลพี่บนไม่จงไม่แจ้งเลยหายเหยอะฮัลโหล
กูแจ้งสองรอบบนหายตัวนะบนหายตัวนะ
รู้เรื่องเลยอะพี่ผมไม่รู้งานเลย
อืม
ก็คนมันคิดถึงอยากให้แฮกแฮกแฮกไปบนไปบน
แฮกแฮกแฮก
ใส่หูฟังด้วยนะไอ้สัตว์ <laughs> ไม่กูแจ้งไปสามรอบอะน้องเอ้ย
ทำไมได้ยินเหรอ ผมใส่แต่แค่ผม ฟังที่รักผมมากกว่าที่รักที่รักที่รักผมมากกว่า
อืมก็ตายซะ
มึงบ้าหรือเปล่าถึงกับไอเลยเหรอวะเอาดิเอาดิ
บนสามบนสาม
เอาดิ
เอาดิเฮียเนี่ยเอาดิเอาดิไอเฮียนี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยมันจะล่อกูอย่างเดียวเลย
ไว้เถอะไว้เถอะ
แม่งตันไม่โดน
ตายสัตว์ตายสัตว์
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว สวยน้อง
หวานเจี๊ยบ น่ารักจังเป้าใครครับเป้าเขาอ่ะช่วยออกไงนี่
เฮียตัวเองยังไม่รอดเลยเฮียตัวเองยังไม่รอดเลย คิดอะไรเพลินมันอะ
เอา โอ้พี่ชาย พูดอย่างนี้
คิดอะไรเพลินคิดอะไรเพลินมัน
คิดหัวในเสียงนี่ดังเอ้ยเสียงในหัวดังไปหน่อยนะ หัวในเสียงว่างั้นนะ เอาแม่งดิเอาแม่งดิ วอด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  เจโวเจโว
ต่อเลย ต่อได้ยิงอยู่นะ
แล้วมาเดินใกล้กูทำไมล่ะโอ้เพื่อน
บนเล่นนะปะบนเล่น นะปะ เอาได้ปะเอาได้ปะเอาได้ปะ ไม่เบนอะไม่เบนอะ
หมดแล้ว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยยืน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 แทงกันนะ
I live again.
เอาดิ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 
ดูได้ก็ตาย
ตั้งกันมาได้ปะกันมาได้ปะ
ตันอีกสี่วิตันอีกสี่วิสามสอง หนึ่ง
รุนบนรุนบน
ฟรีเลย
ถอยไปถอยไปถอยไป เอาเลย
โจมตี
สวย
โอ้ยโทษ เข้าไปเดี๋ยวมึงรู้ <laughs> สัส
เอาเล่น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 มากูมาเอาดิเอาดิเอามากระชากกระชาก
ตัวเคนเมดเวนไปนะ เอาได้ปะเอาได้ปะเอาได้ปะ
เอาดิเอาดิ
ตาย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 
แต่วันมาหาเขาต้องสานะไม่งั้นไม่หอมนะ จะได้หอมหลายๆรอบ เดโวเอาขอแม่นๆสักตัวสักตัว สวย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 
เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ป้อมบนเลยป้อมบนเลยเฮ้ยเสียงเมียใครอะเฮ้ยเฮ้ย
I live again.
เฮ้ยกูโดนปิดตำนานเฮ้ยเฮ้ย เคนเคน
สวย
มากูหมดว่ะ
หมดแล้วตีแล้วตีตีตีเลยตีตีเลยได้หมดเลยนะได้หมดเลยนะ
กูอิ่มแล้วอิ่มแล้วแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เอาน้ำเมจมาเลยไหม
เรียบร้อยเพื่อนร้อยเพื่อนมาแล้วมาแล้วไฮเปอร์คาวเปอร์คาว เฮ้ยเสียงเมียใครต้องการความช่วยเหลือวะช่วยเหลือวะ เอาดิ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 มา
ไปไหนแล้ววะ
ดึงมาเล่นดึงมาเล่นได้ป่ะน่าจะทันน่าจะทันอยู่
ไม่เห็นเลย มาหากูเองเลย
เฮียมันจัดจัด
นั่นปะ
เฮ้ยเฮียรุนบนว่ะอยากได้อยากได้
มันเดินมา
เอาก่อนบวก
เฮียกูดึงดึงเพื่อนดึงเพื่อน
Again.
คอยดึงกูออกดึงกูออกอะ
เออ
I live again.
กูกินได้กลับมากลับมา
กูบ้าข้างบ้าข้างจัด
เอ้าคลิป
อย่าตีอย่าตีอย่าตีมันมา
ไปพอละพอละ
เหี้ยเท่กูรอไปยี่สิบห้า
สวยจัดน้อง
จีจีเพื่อนจีเพื่อน